คุณเคยได้ยินคำว่า ผีตากผ้าอ้อมไหม ในความเชื่อโบราณของไทย คำนี้ไม่ได้หมายถึงผีจริงที่มายืนตากผ้า แต่คือคำเรียกของช่วงเวลาพลบค่ำระหว่างสี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็น ในเวลานี้ท้องฟ้ามักกลายเป็นสีส้ม อมแดง คล้ายผ้าผืนใหญ่ถูกตากไว้บนราว คนโบราณจึงเปรียบว่าเป็นผีตากผ้าอ้อม แต่ความเชื่อไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เพราะยังมีการเล่าต่อกันมาว่า เวลานี้คือเวลาที่ภูตผีปีศาจออกมาเดิน หากใครเผลอหลับในช่วงนี้ โดยเฉพาะเด็กๆ จะเสี่ยงเจ็บป่วย
Hey,
หรือถูกพลังงานร้ายรบกวน
little one.
ผู้เฒ่าผู้แก่จึงมักปลุกเด็กๆ ให้ตื่น ไม่ให้นอนหลับตอนฟ้ายังแดงจัด พร้อมกำชับว่า อย่าหลับตอนผีตากผ้าอ้อม เพราะอาจโดนผีมาเยี่ยมโดยไม่รู้ตัว ในบางพื้นที่ เช่น ภาคเหนือหรือแถบล้านนา ผีตากผ้าอ้อม ยังหมายถึงละอองหมอกสีขาวที่เกาะตามใยแมงมุมยามเช้า หลังน้ำค้างลดลง มองดูคล้ายผ้าขาวที่ถูกตากเอาไว้ ตำนานนี้จึงเป็นทั้งการเปรียบเปรยธรรมชาติ และคำเตือนที่สะท้อนภูมิปัญญาโบราณว่า แม้แต่แสงสีสวยยามเย็น ก็อาจซ่อนความลี้ลับที่น่าขนลุกอยู่เบื้องหลัง